สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดดีไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคมาเริ่มกันในเรื่องราวของสโมสรแมนยูเราเรื่องแรกนะครับ เป็นบทวิเคราะห์บทสัมภาษณ์ของทางโชเซ่ มูรินโญ่ครับ ผู้จัดการทีมของโรม่าแล้วก็เป็นอดีตผู้จัดการทีมของ Manchester United เรานะครับ ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนยูนะครับ ก็คือระหว่างเดวิด เดคยาแล้วก็ดีน เฮนเดอร์สันนะครับที่ณปัจจุบันเนี่ย เรื่องของอนาคตยังไม่สามารถเคลียร์ได้นะครับว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปหรือจะอยู่ทั้งคู่ในช่วงซีซั่นหน้านะครับ ซึ่งทั้งคู่มีข่าวย้ายทีมพอๆกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็มีข่าวอยู่กันพอๆกันทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งซีซั่นมีข่าวมาโดยตลอดนะครับ ทางมูรินโญ่เนี่ยมองว่าถึงเวลาแล้วครับที่แมนยูเนี่ย ควรที่จะผลักดันดีน เฮนเดอร์สันขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งแบบเต็มตัว แทนที่เดวิด เดคยานะครับ เพราะว่ามูรินโญ่เชื่อว่า ทางดีโน่เนี่ยพร้อมแล้วครับในเรื่องของคุณภาพประสบการณ์แล้วก็ความมั่นใจต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าฝีมือเนี่ยระดับพักการหรือยังนะครับ หรือว่าระดับมือหนึ่ง ติดท็อปของโลกหรือยังก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ซึ่ง ดีโน่สามารถก้าวขึ้นไปได้ครับ การที่บอกว่ายังไม่ถึงขั้นแบบตัวท็อปของโลกเนี่ยก็ไม่ใช่หมายความว่าเขาจะไปสู่ขั้นนั้นไม่ได้นะ มีโอกาสที่จะไปสู่ขั้นนั้นนะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลาเราก็ต้องรอดูกันไปก่อนนะครับ นั่นคือมุมมองของทางโชเซ่ มูรินโญ่ที่ ได้มีการมองว่าถึงเวลาแล้วครับที่แมนยูควรที่จะผลักดันดีโน่ขึ้นมาเป็นตัวจริงนะครับ มูรินโญ่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดผ่านเดอะไทม์นะครับไทม์สปอร์ตนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือมุมมองของมูรินโญ่เท่านั้นนะครับ ซึ่งกูรูหลายๆคนนะครับ อดีตโค้ชตำนานนักเตะหลายๆคนก็แสดงความคิดเห็นไม่เหมือนกันอยู่ละในเรื่องนี้นะครับ แฟนผีก็แน่นอนครับ บางคนก็อยากให้ เดคยาอยู่กับทีมต่อไปเป็นมือหนึ่งนะครับดีโน่ก็ต้องย้าย บางคนก็เชียร์ดีโน่มากกว่านะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเสื้อนะครับ เสื้อที่มีการปล่อยภาพหลุดออกมานะครับ เอ่อ เป็นเสื้อที่ยังไม่ได้มีการยืนยันแล้วกันนะครับนะ ก็เป็นเสื้อทีมเหย้านะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเสื้อซีซั่นใหม่จะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ ต้องย้ำนะครับว่ายังไม่ได้มีการประกาศนะครับว่าเป็นเสื้อแข่งจริงนะครับ แต่ว่าเป็นภาพหลุดต่างๆในโซเชียลในโลกออนไลน์นั่นแหละนะครับ ก็นี่ฮะประมาณนี้นะครับ นะก็จะมีสามแถบนะครับ เป็นของ Adidas นี่แหละนะฮะตามสไตล์นะครับ แล้วก็มีทีมวิวนะฮะทีมวิวเนี่ยก็เป็นสปอนเซอร์คาดอกตรงกลางนะฮะ นะก็เป็นสปอนเซอร์ใหม่ของเรานะครับ คาดอกใหม่ของเรานะครับ นี่แล้วก็มี เสื้อเหย้าเสื้อเยือนด้วยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ อืมต้องย้ำนะครับว่าเป็นภาพหลุดอยู่นะครับเป็นแบบ เหมือนกระแสแบบข่าวลือทำนองนั้นนะครับนะยังไม่ได้มีการประกาศแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของเบนไวท์นะครับแนวรับของไบรตันนะครับซึ่งตามรายงานล่าสุดครับจาก Daily Mail นะครับมีรายงานออกมาค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับต้องย้ำก่อนนะครับว่าเป็นข่าว gossip อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเอาจากข้อมูลความน่าเชื่อถือจากแหล่งข่าว tier หนึ่งเนี่ยก็มองได้อยู่ครับว่าเบนไวท์เนี่ยเป็นตัวเลือกสำรองของแมนยูนะครับนะถือว่าเป็น list รายชื่อที่แมนยูให้ความสนใจแล้วกันนะครับแต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องมีการยื่นข้อเสนอนะตามแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับ แต่ทีนี้นะครับมากันที่ประเด็นณปัจจุบันนะครับ Daily Mail เนี่ยได้มีการเล่นข่าวออกมานะครับว่าเบนไวท์เนี่ย ทางไบรตันซึ่งเป็นต้นสังกัดของนักเตะรายนี้มีการเคาะราคา ปักป้ายขายนักเตะรายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสูงถึงห้าสิบล้านปอนด์ด้วยกันนะครับเป็นราคาที่เพิ่มขึ้นมานะครับคือปกติเนี่ยราคาของเบนไวท์เนี่ยตอนที่ยังไม่มี list รายชื่อติดทีมชาติอังกฤษเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบจนถึงสามสิบล้านปอนด์นะครับไม่เกินสามสิบห้าล้านปอนด์ แต่ทีเนี้ยนะครับล่าสุดทางเบนไวท์เนี่ยถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษแทนที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ซึ่งมันทำให้มูลค่าของเบนไวท์เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้น เล็กน้อยแต่ว่าภาพรวมมูลค่าก็ถือว่าสูงมากๆนะครับห้าสิบล้านปอนด์ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งทีเนี้ย ทางไบรตันเองนะครับก็ไม่ได้เร่งรีบที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ด้วยนะครับว่านักเตะรายนี้ก็ไม่ได้แบบเข้ามาเรียกร้องว่าต้องการย้ายทีมซะทีเดียวนะฮะเรายังไม่ได้เห็นข่าวเลยนะครับว่านักเตะงอแงนะครับเพราะฉะนั้นทางไบรตันไม่ได้เร่งรีบนะครับแล้วก็สัญญาเหลืออีกตั้งสามปี ซึ่งไบรตันสามารถนั่งจิบกาแฟ เย็นๆหรือว่านั่งจิบกาแฟร้อนๆสบายๆไปได้เลยนะครับโดยที่รอข้อเสนอเท่านั้นนะครับ ไม่ได้แบบว่าเร่งว่าเฮ้ยต้องเอาราคานี้นะต้องรีบขายเพื่อเอาเงินนะไม่ใช่แบบนั้นนะครับสถานะการเงินของไบรตันเองก็ไม่ได้ย่ำแย่ซะทีเดียวนะครับมีอยู่แล้วครับปัญหาแต่ว่า ไม่ได้แย่ถึงต้องขั้นรีบขายเบนไวท์ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความยากนะครับของแมนยูของ Liverpool อาร์เซนอลที่ให้ความสนใจต้องยื่นในราคาที่ถือว่าสูงในระดับหนึ่งนะครับสำหรับเบนไวท์ห้าสิบล้านปอนด์แล้วก็ไบรตันเล่นแง่แน่นอนครับก็คือไบรตันเนี่ยเขาไม่ได้เร่งรีบด้วยเขาสามารถต่อรองได้แบบเรื่อยๆนะครับในเรื่องของการอัพค่าตัวโกงราคาค่าตัวนะฮะอย่างเช่นแมนยูเนี่ย คือปกติไปซื้อใครแม่งก็โดนโกงอยู่แล้วอะนะครับการไปยื่นซื้ออาจจะมากกว่าห้าสิบล้านปอนด์ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับห้าสิบล้านปอนด์บวกกับอีกสิบล้านปอนด์สิบห้าล้านปอนด์ก็ว่ากันไปมันอาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับก็นี่คือรายงานจาก Daily Mail นะครับที่ได้มีการรายงานออกมานะครับว่าทางไบรตัน มีการเคาะราคาค่าตัวเบนไวท์ล่อตาล่อใจแมนยู Liverpool แล้วก็อาร์เซนอลนะครับ ส่วนเรื่องราวของแฮร์รี่เคนแล้วก็แจ็คกรีลิชกันหน่อยนะครับ ตามรายงานล่าสุดนะครับก็ยังเหมือนเดิมครับก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์นำทัพโดยเดนเนลเลวีซึ่งเป็นประธานหัวเรือใหญ่ของสเปอร์เนี่ยยังมีจุดยืนที่แข็งแกร่งครับในเรื่องของการปล่อยแฮร์รี่เคนในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยมีความต้องการที่จะย้ายทีมใช่ไหมครับแต่ทีนี้นะครับการย้ายทีมเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับตั้งแต่วันแรกนะฮะซึ่งทางเดนเนลเลวียังคงต้องการเงินก้อนโตสำหรับแฮร์รี่เคนครับ อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์เท่านั้นครับราคาต่ำกว่านี้ไม่ขอคุยนะฮะนั่นคือรายงานล่าสุดนะครับที่ยังยืนยันเสียงแข็งว่าราคานี้ไม่มีการลดนะฮะถึงแม้ว่าจะมีการเรียกร้องอย่างไรก็ตามนะครับราคานี้เท่านั้นครับต้องเป็นสถิติต้องมาในราคาเม็ดเงินจำนวนมหาศาลนะครับทีนี้มันมีอีกกระแสหนึ่งนะครับรายงานมาจากมาร์คออกเดนนะฮะนักข่าวของ อี เอส พี เอ็น เนี่ยเขาก็รายงานออกมานะครับว่าณปัจจุบันครับต้องยอมรับจริงๆครับว่ากระแสข่าวแฮร์รี่เคนแล้วก็แจ็คกรีลิชเนี่ยมันมีแนวโน้มที่น่าจะย้ายไปซิตี้ซะมากกว่านะครับซึ่งตามรายงานเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเป๊ปเนี่ยได้มีการสะกิดสโมสรและสะกิดบอร์ดของซิตี้แล้วว่าไปนำตัวมานะครับก็คือแฮร์รี่เคนกับแจ็คกรีลิชนี่แหละสองรายพอนะครับสองรายเท่านั้นจบเลยในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแล้วก็ต้องได้ด้วยนะนะครับไม่ว่าจะในราคาใดก็ตามนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยราคามหาศาลมากครับกรีลิชก็ประมาณแปดสิบล้านปอนด์ up แฮร์รี่เคนก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ up นะฮะมันก็เลยเป็นการแสดงชัดเจนนะครับว่ากระแสที่แฮร์รี่เคนแจ็คกรีลิชจะมาแมนยูเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้แล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้น่าจะไปซิตี้มากกว่าที่มีในเรื่องของการการันตีการประสบความสำเร็จแต่ละซีซั่นแถมทั้งเงินพร้อมนะครับแล้วก็ตำแหน่งพร้อมด้วยนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือกระแสข่าวที่น่าจะชัดเจนขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับ นี่คือกระแสข่าวจาก อี เอส พี เอ็น นะครับเล่นข่าวกันออกมาในเรื่องของแจ็คกรีลิชแล้วก็ทางแฮร์รี่เคนที่มีข่าวเชื่อมโยงกับซิตี้แล้วก็แมนยูอย่างหนักนะครับซึ่งหลังๆก็ชัดเจนว่าน่าจะไปซิตี้มากกว่านะฮะแต่ว่าตราบใดที่ยังไม่มีการประกาศ Official นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ ส่วนเรื่องราวของรูเบนเนเวสนะฮะตามรายงานจากจอห์นเพอร์ซี่นะครับนักข่าวของเทเลกราฟเนี่ยนะฮะก็ได้มีการรายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้ทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ได้มีการเคาะราคาค่าตัวของรูเบนเนเวสออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ที่ประมาณสี่สิบล้านปอนด์ได้ ประมาณสี่สิบจนถึงสี่สิบห้าล้านปอนด์ไม่เกินห้าสิบล้านปอนด์นะครับซึ่งที่ผ่านมาครับรูเบนเนเวสเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งแมนยูนะฮะที่ต้องการเพิ่มเติมกองกลางให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับมีข่าวกับอาร์เซนอลซึ่งอาร์เซนอลกำลังมองหา คนที่เข้ามาเพิ่มเติมแดนกลางหลังจากที่ โอเดนการ์ด เดนิสเซบายอสเนี่ยหมดสัญญากันไปนะครับแล้วก็ Liverpool เองก็ต้องการมองหาตัวทดแทนไวนาดุมนะฮะที่อำลาทีมกันไปด้วยนะครับเป็นสามทีมหลักๆที่ให้ความสนใจนะครับก็รอดูกันครับตอนนี้กระแสข่าวก็ออกมาแบบต่อเนื่องจริงๆว่าโรเบนเนเวสเนี่ยน่าจะย้ายทีมถึงแม้ว่าสถานการณ์ของเจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรแบบ official นะว่าต้องการหรือว่าอะไรอย่างไรแต่ว่ากระแสข่าวเนี่ยออกมาหนักแบบเรื่อยๆนะครับว่าคือวูฟเนี่ยต้องการขายจริงๆนะครับนี่คือกระแสข่าว gossip นะที่บอกว่าจะขายในราคาเท่านี้เท่านู้นนะครับก็รายงานจากจอห์นเพอร์ซี่นักข่าวชื่อดังของเทเลกราฟก็ถือว่าเป็นสื่อใหญ่น่าฟัง ในระดับหนึ่งนะครับนะแล้วก็ตามรายงานต่อมานะครับเป็นเรื่องราวของคริสเตียนโรเมโรนะครับแนวรับของอตาลันตานะฮะหลังๆเนี่ยแมนยูก็มีข่าวกับแนวรับรายนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับตามรายงานล่าสุดจากจาลูก้ารอนการีครับเป็นนักข่าวของฝั่งอิตาลีชื่อดังนะครับก็รายงานกันออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยกำลังตรวจสอบ โปรไฟล์ต่างๆของทางโรเมโรอยู่นะครับแนวรับของอตาลันตาซึ่ง อย่างที่เราทราบกันครับว่าโรเมโรก็มีข่าวกับแมนยูมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้แมนยูกำลังถึงขั้นพิจารณานะครับถึงการคว้าตัวเลยนะครับ แล้วก็ว่ากันว่าแมนยูเนี่ยก็ต้องแข่งแย่งแหละกับอตาลันตานะครับที่ไปยืมตัวมานั่นแหละนะฮะไปยืมตัวแล้วก็จะใช้ออปชั่นซื้อขาดนะครับจากยูเว่นะครับซึ่งถือว่าเป็นแนวรับที่กำลังได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำเยอะแยะมากมายเลยณเวลานี้นะครับตอนนี้ก็รอดูกันไปก่อนว่านักเตะจะไปทีมไหนนะครับ ส่วนเรื่องราวของจาดอนซานโชครับมีอะไรน่าสนใจนะครับ ตามรายงานจากทอมรัดดี้นะครับทอมรอดดี้เนี่ยเป็นนักข่าวของเดอะไทม์นะครับก็รายงานกันออกมานะครับในกระแสของจาดอนซานโชช่วงนี้กระแสข่าวมันตีกันไปตีกันมานะครับก็ ต้องทนฟังไว้หน่อยนะครับทอมรอดดี้เนี่ยบอกว่าแมนยูเนี่ยใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางดอร์ทมุนด์แล้วนะครับในการเซ็นสัญญาคว้าตัวจาดอนซานโชนะครับซึ่งดอร์ทมุนด์เนี่ยยินดีรับฟังในข้อเสนอราคาค่าตัวอยู่ที่แปดสิบล้านปอนด์นะครับแล้วก็บวกกับยี่สิบล้านปอนด์ก็เท่ากับว่าเป็นราคาใกล้เคียงกับราคาเดิมจากซัมเมอร์ก่อนนะครับแปดสิบล้านปอนด์บวกกับ add-on ก็คือส่วนเสริมอีกยี่สิบล้านปอนด์ก็ซึ่งอยู่กับทางจาดอนซานโชจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในช่วงซีซั่นหน้าก็จะเป็นส่วนเสริมให้กับดอร์ทมุนด์ในภายหลังนะครับซึ่งทางจาดอนซานโชเนี่ยก็พยายามที่จะแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยหรือว่าอนาคตของเขาเนี่ยให้เร็วที่สุดนะครับก่อนที่บอลยูโรจะเริ่มขึ้นแต่ว่าก็ต้องยอมรับครับว่าณเวลานี้ครับมันเป็นเรื่องยากขึ้นแบบเรื่อยๆเพราะว่าบอลยูโรจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับแล้วก็แมนยูเองเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นผู้นำเกี่ยวกับการคว้าตัวนักเตะรายนี้อยู่นะครับนั่นคือรายงานจากเดอะไทม์นะครับก็ยืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าตอนนี้ก็ใกล้ที่จะบรรลุแล้วแต่ว่าจะให้เสร็จสิ้นทันบอลยูโรเนี่ยก็ไม่น่าจะทันละเป็นเรื่องยากไปละฮะ ส่วนเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งจาก อี เอส พี เอ็น นะครับ อี เอส พี เอ็น เนี่ยก็รายงานกันออกมาครับว่าตอนนี้คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยได้มีการติดต่อกับหลายๆสโมสร ใน ยุโรปมากมายนะครับรวมทั้งพูดคุยกับยูเวนตุสด้วยครับเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวเองนะครับว่าเขาจะอยู่ในทิศทางแบบไหนนะครับเขาจะมีโอกาสอยู่กับ ยูเวนตุสต่อไปไหมหรือว่าอะไรอย่างไรนะครับหรือว่ายูเวนตุสต้องการปล่อยเขาออกไปนะครับซึ่งโรนัลโดที่บอกว่ามีการติดต่อหลายๆสโมสรอย่างเช่นแมนยูเปแอสเชเรอัล มาดริดหรือว่าอีกหลายทีมเนี่ยเพราะว่าเป็นการแบบว่าสอบถามถึงความสนใจนะครับว่าทีมเหล่านั้นอ่ะสนใจเขาจริงหรือเปล่านะครับถ้าสนใจจริงเขาก็ พร้อมที่จะเก็บข้อเสนอนั้นเอาไว้พิจารณาเรื่องของการย้ายทีมกันไปนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับหยิบยกมาพูดถึงกันสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ